โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ METTHEW GAMER นะครับผมกับเกม Mini Ninjas Part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ ลงไปเอา เอามีมีด่านซิ่งอย่างนี้ มันก็น่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นนะฮะ อ้าวเก็บไม่ทันเลยกำ ไปทางไหนเนี่ย อู้ no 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 อ๋อยังไหลต่อได้นะ <laughs> ไม่ไหลแม่งแล้วโอเค
八代調べの術。
เราก็ต้องสำรวจกันนะว่ามีเคล็ดลับวิชาอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ อ่าถ้าทางจะมี ต้องไปหา คุณลุงเนี่ย
Greet. Seek out.
เอ้ยเราได้ยินเสียงนะ และปล่อยปล่อยชิมแปนซีกัน เอาแมวแมวแมว อันที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยแล้วก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าเลเวลเราตันละ อะไรเมื่อกี้อาจารย์นะบอกว่าอะไรวะ
Seek out. Seek out one of my brothers at the temple further down the mountain.
Speak out one my in เอ่อ in the temple ไปที่วิหาร เออดาวไอ้เหี้ยอ้ายุงกัด ข้างหน้าครับ ตรงนั้นนะผม ไปครับ เอ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเจอหน่อไม้เจอหน่อไม้อ่า เป็นไงล่ะ อือ อืม สมยฮีโร่ครับอืม
八代調べの術。
มาค้นหาทางไปของเราต่อ อ่า เร็วๆสิ จุดหมายปลายทางนะไปทางนู้นนะ ทำไมบรรยากาศมันดูตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้นะ วันนี้ ไอ้ part นี้ดิเออ ทางนู้นนะผมเอ้ยมีตัว มีตัวจังไรอยู่นะผม เก็บตัวบนก่อนนะครับตามสเต็ปอืม ไม่ถึงครับผม เล็งเหนือหัวไปนิดนึง มันปล่อยมาแล้วฮะ มา พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว ผมบอกว่ามึงไม่มีแค่สองเอ้ยมึงไม่ได้มีตัวเดียว ซวยเลยนะอย่างนั้น เก็บตัวครับ เก็บตัวบนก่อนนะผม อ่า เก็บหมดแล้วนะ โอเค ปล่อยหมี ปล่อยหมี โอเค ตรงนั้นมีเห็ดฟ้านะ มีเห็ดฟ้า โอเค จุด checkpoint นะฮะ checkpoint ก่อน โอเค ไม่ต้องไหว้แล้วมั้ง ไม่ต้องไหว้เจ้าแล้ว เออ เฮ้ย ต้องใช้ ต้องใช้คาถาดิ
八代調べの術。
ไปครับผม ตามไปเลยครับ สไลเดอร์ตามไป อ่า ถึงที่แล้วนะผม โอเค <laughs> จะถอดหมวกเว้ย กดเลขสี่ โอเค ขอบคุณมากครับ ว่าแต่ดอกไม้มันอยู่ไหนวะ ดอกไม้ไม่อยู่นี่นะ เราต้องไปหาทางด้านนี้ก่อน อันนี้คือทางด้านที่เรามานะ แล้วเราก็ลงมาทางนี้ ปึ๊บ ทางจุด checkpoint หรือเปล่า ไม่อยู่นะ ตรงนี้มีพระพุทธรูปอยู่ แล้วตรงนี้มีอะไร โอ้โห เสียงดนตรีนี่มันแบบ อื้อหือ อึกระทึกมากเลย อยู่ไหนวะเนี่ยดอกไม้ ไม่ ไม่มีดอกไม้นี่ก็ฝึกวิชาไม่ได้แล้วเนี่ย อ้าว อันนี้ทางเดิมที่เรามานี่หว่า เราจำจุด checkpoint ได้ ท่าทางผมจะสับสน มาผิดทาง หลงทางนะครับผม ต้องไปทางข้างบนนู้น โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ไปทางนี้ ทางแค่นี้กูยังหลงเลย เออ อ่า ทางข้างบนนี้ อ้าว ชิบหายแล้วครับ ออกมาแล้วเจอเลย หมีครับ อ้าว หมีไม่เคลียร์ทางให้เลย เดี๋ยวฉันขอฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะมาเคลียร์ เออ มันก็ทางเดิมนี่หว่า แล้วดอกไม้มันไปหาเก็บทางไหนวะ อ้าว ไอชุน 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 อู้ ชิต โอ้ เอ้า อู้ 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 เจ็บ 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 มันยิงใส่ตัวเองเว้ย ช่างโง่ซะเหลือเกิน อ้าว ไม่โง่แล้ว มันไม่หมูแล้ว อันนี้มันไม่หมูแล้ว มา ถึงเวลาบุกของเราแล้วล่ะ ไม่พังวะ เออ เอาพัง พังสักที มา เล่นผิดคนแล้วนะฮะ ปัญหาคือดอกไม้มันอยู่ทางไหนวะ หาดอกไม้ยากมากเลย ไม่งั้นฝึกวิชาไม่ได้นะเนี่ย โอเค หัวใจเต็มแล้วนะฮะ ไปทางนู้นไม่ได้ เดี๋ยวมันดอกไม้ต้องอยู่แถวนั้นแหละ เฮ้ย ไม่เอาตกตายเลยเนี่ย อ้อ มีตังหล่นไปเหรียญหนึ่งนะฮะ แต่เราจะไม่เก็บ จะพูดทำไมวะ เฮ้ย ผมเหนื่อยใจกับการหาดอกไม้สุดละ ในเกมนี้ ท่านฝึกอยู่ทางนี้ ต้องใช้ดอกไม้ แล้วดอกไม้มันอยู่ไหนวะ ข้างบนก็ไม่อยู่ ตรงนู้นก็ไม่อยู่ เฮ้ย อยู่นี่ โอ้โห ว่าเอ้ย ทำกับกูได้ โอเค อ่า เราได้มาแล้วครับ อือหือ พนมมือ อ่า เอ้ย มันยังจะหลับอีกเหรอ บูม คาถาลูกไฟนะฮะ ครบแล้วนะ
隕石の術。
เขย่า เขย่า โอ้โห โอ้โห อือหือ อลังการมากครับ สุดยอด สุดยอด
八代調べの術。
โอเค ไม่มีแล้วครับผม ออกเดินทางกันต่อนะ โอ้ สวนทางมาครับ ไปกันเลย เฮ้ย มีคนหนึ่งที่เรายังคิดถึงเนาะ ผมขอใช้ซูซูมิแล้วกัน ซูซูมิยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย นะฮะ mission นี้ โอ้โห บรรยากาศมัน <laughs> checkpoint ก่อนนะ เดี๋ยวตาย ข้างล่างนี้มีอะไรหรือเปล่า น่า มีลิง มันจะมีไอตัวที่มัน เฮ้ยเฮ้ย เราเจอ เราเจอของดีเขาเขาให้แล้วฮะผม โอ้ สองตัว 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 ชุน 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 อือ เออ อู้ อู้ เฮ้ย เฮ้ย ชุนสู้ได้เว้ย เอาดิ เฮ้ย no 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 เอาตาย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ โอ้ ชุนจะปราบได้ โอ้ ไม่ต้องเสียอะไรเลย โอ้ ชุนปราบได้สบายเลยอ่ะ โอ้ มีประโยชน์อย่างนี้นี่เองชุน ตรงนี้มี มีฝิ่นอยู่นะฮะ ปุ่งโป๊ะ แหม่ นี่ก็ประโยชน์ของชุน กูเพิ่งมองเห็นประโยชน์ชุนเนี่ยตอนนี้นะฮะ ตรงนี้นี่แข็งหมดเลยนะ สงสัยจะมีอารมณ์กันทุย แล้วในนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ ชิต <laughs> อ้าว โอ้โห มาครับผม ได้ออกลงแล้วที ฟุตโตะเรา อื้อหือ ได้ฟาดทีหนึ่งครับ ได้แค่นั้นแหละครับผม สองที ตายครับผม น่า อย่างงั้นเราก็เปลี่ยนมาเป็น เอ่อ อันโซละนะครับผม อาร์ โอ อี นะทุย ไม่ใช่ เดี๋ยวเราผมสงสัยอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอกลับกลับขอทวนกลับไปด้านเดิมก่อนนะฮะ ว่าไอ้ข้างหลังผมสงสัยมันจะมีอะไร ไอ้ตรงที่เป็นประตูแดงๆอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นเหลือบไปเห็นอยู่ มันน่าจะมีไอเทมอะไร รอเราอยู่ ก็เป็นได้ครับ เอาขึ้นไม่ได้ กำ มีเห็ดนะ โห ของดีนะ เห็ดหายากด้วย อ่า มีเห็ดน้ำเงิน ตรงนี้มีกระต่าย ผมเห็นเห็ดน้ำเงิน น้ำ เอ้ย เห็ดน้ำเงิน เออ เห็ดน้ำเงินอีกหน่อหนึ่งอยู่เมื่อกี้ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่น้ำตกแข็งนะ น้ำมีอารมณ์ น้ำแข็ง อุ้ย ติดเศษอีกแล้ว ไอ้สัตว์ เก็บดิ เออ ไปไปไป ไปกันต่อเลย เดี๋ยวมัวเสียเวลา Let's go นะ ลงไป นั่นเห็ดฟ้า เห็ดฟ้า ของ ของดีหายาก นะฮะ ตรงนั้นมีไหด้วยครับ ไหปลาหลี ตีไหปลาหลีก่อนเลย มีน้ำผึ้ง โอเค อ่ะ เราก็มามุดดงกัน เออ อืม ตัดแม่งให้หมดครับผม ทับพงในพงหญ้า เอ้ย ทับ รับลงในพงหญ้า เออ ถูก อ่า ได้โออิชิ เอาไม่ใช่ ได้น้ำเต้านะฮะ ในการที่ผมสงสัยว่าไอ้ ไอ้ที่มันเป็นน้ำเต้าสีเหลืองนั้นทำอะไรได้ โอเค เราซื้อยามา เพิ่มหนึ่งอัน
Good journey to you. All of the Tengu are watching your quest with great interest.
เดี๋ยวผม เราจะลองมาผสมยานะ เราจะลองใช้ยาตัวนี้ดูว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงฮะ ใช้แล้วมันช่วยอะไรวะ วิ่งเร็วไหม ก็ไม่นะ ไม่เห็นช่วยอะไรเลย What the fuck อย่าได้สนใจครับ ช่างมันนะผม <laughs> เพราะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอเทมพวกนี้สักเท่าไหร่ เฮ้ย มันเงียบๆอย่างนี้ กับดักปะวะ ผมว่าชัวร์เลย น่าจะเป็นกับดัก มันเงียบผิดปกติมากอะ เผลอๆเราอาจจะได้เจอไอ้ตัวนั้นก็ได้ ครับ เราเป็นคนดีครับผม ช่วยปลดปล่อยสัตว์โลกก่อนนะครับ เป็นกับดักรู้จะยอมโดนวะ นั่นไงกูว่าแล้วเป็นกับดัก ไอชิบหาย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเด้ มึงอย่าพึ่ง โอ้โห เล่นเก็บพลธนูมันก่อนครับ ไอตัวนี้ร้ายกาจครับผม โอ้ what the fuck in shit โอเคครับ เก็บตัวนี้มันได้เสร็จเราก็ตามมาเก็บตัวนี้ครับ โอเค แล้วเราก็จะเอาพี่ชุนมาสู้กับมันครับ โอเค โอ้โห สองตัวเลย โอ้โห โอเค พี่ชุน ชุนออกมา ชุน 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 มันอยู่ไหน หาตัวมันก่อนครับ หาตำแหน่งที่แน่นอนก่อน โอ้ย เฮ้ย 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 ไม่ตายวะ อะไรล่ะเฮ้ย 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 อุ้ย no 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 อุ้ยเกือบตายครับ อืม เกือบตาย ตอนนี้เรา เรามีเอ่อโออิชิอยู่ครับ กินครับผม เต็ม แค่นั้นนะ เราเป็นคนดีครับผม เป็นคนดีย่อมเจ็บตัวเป็นธรรมดา โอเค ไปไปไปสู่อิสระ ถ้าผมเล่นจริงๆนี่ผมมาตามตามปล่อยให้หมดเลยเนี่ย อันนี้ผมเล่นก็คือรีบ รีบผ่านเนื้อเรื่องให้ไปไวๆนะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ไปกันเลย เฮ้ย นู่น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 มีสองตัว เรามาสอยมันดีกว่า เฮดช็อตนะครับผม โห โดนไปแล้วครับ อ่า โง่หลายก็ตายซะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผม เฮ้ย ไม่ต้อง checkpoint หรอก ไม่จำเป็น อือหือ ตรงนี้มีทางขึ้นนะฮะ แต่เราจะไม่ขึ้น เพราะว่าเรา เฮ้ยเฮ้ย นู่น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 ข้างบนครับ ข้างบน อ่า เฮ้ย ไม่โดน มีไฟฝีมือครับ อ้าว ไม่โดนอีกแล้วครับ ต้องไฟฝีมือแล้วแหละ เฮ้ย เอาตรงนี้แล้วกัน เอาสูงอีกเหรอ อือ อ่า ล่วงครับ ล่วง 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 ตัวนั้นอีกตัว ตัวนี้เป็นไง ผมไม่ ไม่ถึง ไม่ถึง มันยิงเกือบถึงตัวเราอะ อะไรวะ โอเคตายละ <laughs> ได้เก็บไอ้พวกนี้สักที แค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องเข้าไปประชิดตัวให้มันยุ่งยากไอ้พวกนี้นะ ไม่โดนจิ้มด้วย <laughs> โดนต่อยไปสองนัด อ่า ดอง เก็บอย่างง่ายดายครับผม สำหรับใครที่เล่นตามกันมานะครับผม หรือว่าใครที่ดูกันมาตั้งแต่คลิปแรก หรือใครที่อยากเล่นนะก็เอาทริคนี้ไปเล่นได้นะครับผม มันเป็นกบกันแย่งวะ เสียงหู เพิ่งอย่าเพิ่งเคลียร์พวกนี้ก่อน เฮ้ย no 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 ฟุตโตะมานี่กัน นี่กันฟุตโตะออกมาดิออกมาออกมา ออกมา ออกมาอู้ตัวเสือกตัวเสือกตัวเสือก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่ามาหากูสิ ต่างคนต่างอยู่เว้ย ไอพวกหอกหักเอ้าโดนกบอีก ชิบหายแล้วครับ หอกหักอืม ฟุตโตะมา เข้าไปบวกครับฟุตโตะบวกอย่าได้กลัว ตายได้แล้ว <laughs> ไม่ตายกูตายแล้วเว้ย โอเคครับผมตายแล้วฮะ แล้วเปลี่ยนมาเป็นชุนต่อ โอเค โง่มันยิงไม่ถึงหน้าประตูเลยสัตว์น่าตายไปแล้ว อุ้ยอู้อันนี้ดอกนี้ดอกนี้ไม่ไม่เหลือไม่เหลือ โอ้โหไม่ได้จริงๆเผลอไม่ได้ครับ เสียง กูโคตรหาเสียงชุนเลยว่ะ เอ้ยนี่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  อ่า อ่า อ่าเก็บไม่หมดครับ แตกให้เกลี้ยง เออเปลี่ยนมาเป็นเออซูซูมินะครับผมหลังจากที่เธอเงียบหายไปนาน โอเค อุ้ยเสียงซูซูมิ เสียงฟินมากอะซูซูมิ โอเคนะครับผมก็จบไปกับ part ที่สิบนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน part ต่อไปนะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ